มาปลดล็อกไปเลย จึ๊ก อืม มาแน่นอนอ่ะ ลูกบอลพิฆาตนี่
迷わないで夢パワー共に走れ未来へ。君の幸せ守るたびに解き放て Jump into the sky.
ตืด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 ก็สวัสดีคุณผู้ชมมา เราอยู่กับ Ultraman Legendary Hero ทู
Okay.
ก็ห่างหายกันไปนานสำหรับซีรีส์นี้ หายไปนานมากเป็นสัปดาห์เลย <laughs> ก็สำหรับน้องๆที่ติดตามกันอยู่แล้วคุณผู้ชมนะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้อัปโหลดอะไรเลยก็ยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ ก็เพิ่งมาเห็นทางพี่จีนเนี่ยอัปเดตเอ่อกิจกรรมมาใหม่อยู่นะ ก็เข้ามาดูแวะมาดูมาให้คุณผู้ชมได้ชมด้วยก็มีเอ่อกิจกรรมนี้ก็จะหมดไปแล้วภายในอีกสามวันนะ
Okay.
ก็ผมรับมาหมดแล้วแหละสำหรับสายฟรีที่ได้มานะ กิจกรรมอาร์คแล้วก็มีกิจกรรมใหม่มาเป็นเอ่อ Nexus Unfan นะ เออ นี่เลย Ultraman Nexus ร่าง Unfan นะ คือถ้าสายเติมเนี่ยก็จะได้กรอบรูปแล้วก็เอ่อจิ๊กซอว์มาหกดาวด้วยนะ อืมสำหรับสายฟรีเนี่ยก็ต้องรอต่อไป รอรับทุกวันเนี่ยได้แน่นอนนะ เออ กิจกรรมมีอยู่กี่วันไม่รู้ สามสิบแปดวันนะ เตรียมรับได้เลย สี่สิบวันแหละ อันนี้ผมล็อกอินมาสองวันแล้ว เหลือสามสิบแปดวัน เออ แล้วก็จะมาอัปเดตไอ้นี่ กิจกรรมของ อี แซด X อืม อี แซด X เออ เป็นร่างของ X นะ ร่างนี้นะ คือสวยน่าดูแต่ว่าไอ้แคปซูลเราไม่พอนะ แคปซูลทอง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วกัน จะลองสุ่มให้ดูแล้วกัน ว่ามันจะออกได้ จะออกในจำนวนกี่แคปซูลทองนะ เออ จะออกให้เราหรือเปล่า ก็ไอ้นี่มันประมาณเจ็ดสิบสี่แคปซูลเปล่า แต่แคปซูลผมมันหมดแล้วไง เหลือสิบ นี่ เหลือแค่สิบนะ เดี๋ยวไปสุ่มให้ดูอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วกัน เออ แล้วก็มันมีตัวที่ผมดองไว้ด้วยนะ สำหรับเออตัวเก่านี่ เออ ดองไว้นะ เป็น Trigger Dark คือไม่ได้ปลดล็อกมา กิจกรรมของ Trigger Dark ก็เป็นสายเติมเหมือนกัน แต่ว่ากิจกรรมมันหมดไปแล้ว แต่ผมเก็บไว้นานแล้ว ยังไม่ได้ปลดล็อกสักทีนะ มา จะมาปลดล็อกคลิปนี้ไปพร้อมกันเลย Trigger Dark นะนี่นี่โคตรเท่อุลตร้าแมนแห่งความมืดนะ มาปลดล็อกไปเลย จึ๊ก อืม นี่ เป็นร่างเออ เอส อาร์ นะสำหรับ Trigger Dark นะ เป็นสาย สายตีไวหรือว่าอะไรวะ มาเข้าไปดูดิ ทิกเกอร์ดาร์ก เออเป็นสายตีปกตินี่แหละสายตีเร็วไม่ใช่ไม่ใช่สายตีเร็วสายตีธรรมดานี่แหละ ไหนวะทิกเกอร์ดาร์กเรา ดูหน่อยดูท่าหน่อยนี่อยู่สุดท้ายเลยเพราะว่ายังไม่ได้อัพนะ อืมกระโดดมาแบบมีควันดำๆลงมาด้วยไหนเอาใหม่ดิ นี่ เอออย่างเท่เลยดู ข้างหลังนี่คล้ายๆแบบโนอานะมีปีกด้วยมีแบบมีมีหงอนด้วยมีหงอนเออเหมือนหงอนไก่ไหม โถท่าหน่อยอือหือเบ่งสายฟ้าสีแดง ร่างความมืดนะเอาใหม่ดิ อ๋อนี่มา มายืนเคียงข้างกันยืนเอ้ยยืนอือมีมีมีกระแทกไหล่เอ้ยกระแทกไม่ใช่กระแทกไหล่กระแทกเขาเรียกว่าอะไร กระแทกข้อมือเอาใหม่ดิ อันนี้เบ่งสายฟ้าอุ้ย ไหน อีกท่าหนึ่งนี่ออกมาคู่กับ ทิกเกอร์ร่างธรรมดา เออมาร่วมมือกัน นะสวยอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เอามาโชว์หรอกคลิปนี้นะเพราะว่ามันต้องไปอัพพลังเพิ่มอีกเยอะแยะเลยนะอืมปลดล็อกสกงปลดล็อก skill เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูแล้วกันสำหรับ เอ่อทิกเกอร์ดาร์กนะเอาเป็นคลิปคลิปถัดไปแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้เราแค่มาปลดล็อกให้ดูก่อนแล้วกัน นี่สวยนะเออ เราไปดูกิจกรรมเพิ่มเติม เออมันมีตัวนี้ให้มาด้วย แป๊บนึงขอนอกเรื่องก่อนเอสัตว์ประหลาดไหนวะ นี่นี่นี่เยติตัวเนี้ยเออ คือผมได้มาแล้วอีกเซิร์ฟหนึ่งเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูแล้วกันไหนๆเราก็ยังไม่ได้เล่นเอ่อ อี ซี เอ็กซ์ หรือว่า Dark Trigger หรอกเพราะว่าผมจะมาสุ่มให้ดูเฉยๆนะ เอาเป็นคลิปอื่นๆคลิป ถัดไปแล้วกันนะอืม เดี๋ยวมาเล่นไอ้ ลิงเยตินี้ให้ดูด้วยนะ โอเคเดี๋ยวตัดไปอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเพราะว่าผมจะไปสุ่มไอ้นี่ให้ดู เออเป็นร่าง อี ซี เอ็กซ์ นะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นั้นน่ะที่ผมจะสุ่มให้ดูอ่ะมันแคปซูลทองมันมีเยอะไง อันนี้มันมีแค่สิบมันไม่พอ เออเดี๋ยวตัดไปอีกเซิร์ฟเวอร์แล้วกัน มาเร็ว นี่นี่ไงกิจกรรม Nexus นะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแน่นอนเดี๋ยวจัดแน่นอนหกดาวไปเลยนะไม่ไม่ไม่แพงเท่าไหร่ตัวนี้นะ สำหรับสายฟรีก็รออ่ะประมาณ <laughs> ประมาณสามสิบกว่าวันเนี่ยกว่าจะได้ตัวมาเล่นนะเออสี่สิบวันพอดีแหละ อืมก็ทำใจรอหน่อย เออนี่ตัวเยตินี่ที่ผมจะเอามาเล่นนะเออ คือเราจะมาสุ่ม อี ซี เอ็กซ์ ก่อนแล้วค่อยไปเล่นตัวเยตินี่แล้วกันเพราะว่า ยังไม่ได้เล่น อี ซี เอ็กซ์ ทีเดียวหรอกเพราะว่าต้องไปอัพพลังนู่นนี่นั่นให้พี่แกก่อน เฮ้ยใครได้ Nexus มาแล้ววะนี่นี่เนี่ยอือ ยืนอย่างเท่เลยร่างอันแฟนนะ ชื่อโกคูซะด้วย ไม่คนเล่นชื่อโกคู ตั้งชื่อตัวละครชื่อโกคู โอเค เดี๋ยวเราไปดู อี สี่ เอ็กซ์ แล้วกัน นี่ร้อยสามสิบนะ คือผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งในตรงที่มันมีแปดสิบครั้งแล้วก็สี่สิบครั้งข้างล่างเนี่ยนี่นี่ตรงเนี้ย คือไอ้แปดสิบเนี่ยคือออก อี สี่ เอ็กซ์ แน่นอน แต่ไอ้สี่สิบครั้งเนี่ย มันจะออกก่อนที่เราจะสุ่มได้ อี สี่ เอ็กซ์ นะ สี่สิบครั้งฝั่งขวามือเนี่ย เออ ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวแรเหมือนกันหรือเปล่า ไอ้สี่สิบครั้งเนี่ย คือถ้าเราสุ่มสี่สิบครั้งครบปุ๊บ มันออกตัวแรให้คือ ตู้มันก็จะรีใหม่ คือต้องไปรี ไม่ใช่ดิ ต้องไปสุ่มอีกครั้งแบบแปดสิบแคปซูลอ่ะ เออ เนี่ยมันไม่ให้สุ่มแบบทีเดียวแปดสิบนะ มันมีไอ้สี่สิบมาขั้นไว้นะ อืม เดี๋ยวจะดูว่าไอ้สี่สิบอันเนี้ยมันเป็นตัวแรระดับ เอส เอส อาร์ หรือว่าตัวแรระดับธรรมดา เดี๋ยวสุ่มไปเรื่อยๆเลยสี่สิบครั้งเลยอะ กดแบบไม่ต้องดูเลย กดแบบสิบครั้งไปเลย นี่ เออ ดูไปก่อน ตอนนี้ดูไปก่อน ข้ามไป สัตว์ประหลาดนี้ มาเดี๋ยวดูไปด้วยกันเลยว่า ไอ้สี่สิบครั้งเนี่ยมันเป็น อี สี่ เอ็กซ์ หรือว่าระดับใหญ่กว่านั้นนะ อาจจะเป็น เอส เอส อาร์ ก็ได้ ดีไม่ดี เออ นี่คิงโจ ได้มาแล้วแหละ <laughs> โอเคผมก็จะพยายามตัดตัดไอ้ที่มันตึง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 ตรงนี้ออกไปนะ เออ คือช้ามาก มายังมายัง มีตัวแรมาเปล่า ไม่มี ก็มีตัวระดับธรรมดากับระดับสีเขียวนะ เออ มา เฮ้ย เมื่อกี้มีระดับสีม่วงด้วยนี่หว่าไอตัวอะไรนะ ก็มีระดับสีม่วงตัวหนึ่งนี่ ยี่สิบจิ๊กซอนะ ตรงกลางเลย สัตว์ประหลาดตัวนี้เลย ที่มีกล้ามหนีบ เออ มาเดี๋ยวเราแบบสุ่มไปทีละสิบเลยนะ อันนี้สิบครั้งแล้วนะ เหลือสามสิบครั้ง ผมอยากรู้ว่าไอ้ฝั่งขวาเนี่ยมัน ไอ้ที่มันเป็นสี่สิบแคปซูลน่ะ ตอนนี้ใช้ไปสิบแล้วเหลือสามสิบแล้ว มันจะออกตัวอะไรให้นะ ไม่ใช่ อี สี่ เอ็กซ์ แน่นอน อี สี่ เอ็กซ์ เนี่ยต้องใช้แปดสิบนะ อืม ไอ้สี่สิบเนี่ยมันคืออะไร กดข้ามไปเลย นี่ได้เบเรียล จิ๊กซอว์เบเรียลมาสองจิ๊กซอว์เอง <laughs> น้อยมาก ยี่สิบแล้ว อ่ะ นี่สามสิบครั้งละ มาดูว่าไอ้รอบที่สี่สิบเนี่ย ไม่ใช่รอบที่สี่สิบ สี่สิบอะ เออ ครั้งที่สี่สิบอะ อีกสิบแคปซูลเนี่ยมันจะออกตัวอะไร เอาอุลตร้าแมนแซดนี่ไง เดลต้าไลท์คอนะ นี่นี่นี่ตรงนี้เลย ออกอุลตร้าแมนเซตให้จริงด้วย เป็นเดลต้าไลท์คอระดับ เอส เอส อาร์ นะ หืม นี่ไงมันก็สุ่มคราวนี้ต้องใช้แปดสิบในการสุ่ม อี สี่ เอ็กซ์ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูนะมันได้จริงๆนะ Ultraman เซตเดลต้าไลท์คอ ไหนวะ ได้มาเมื่อกี้เนี่ย ชัวร์ป้าบเลยนี่ไง โหได้มาจริงด้วย
ว้าว
ออกไปในนี่นะ Ultraman เซตเดลต้าไลท์คอนะ อืมแต่ไม่ใช่ อี สี่ เอ็กซ์ นะ มาเดี๋ยวไปดูว่า อีกแปดสิบครั้งเนี่ยมันจะออก อี สี่ เอ็กซ์ ให้หรือเปล่าเฮ้ยแต่ก็ดีได้ Ultraman เซตเดลต้าไลท์คอมาเซิร์ฟนี้ผมไม่มีไง แต่อีกเซิร์ฟอื่นอ่ะมันมีอยู่แล้วไงแต่ก็ดีนะมันเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ด้วยอ่ะโหดอยู่ด้วยนะ ไปไปดูอีกแปดสิบครั้งแล้วกัน เนี่ยแปดสิบครั้งเนี่ยผมว่าออก อี สี่ เอ็กซ์ แน่นอน เดี๋ยวไปเร็วๆเลย มาออกก็เปล่า เอาไทกะครับ ไทกะไทกะมีแล้ว <laughs> ไม่ใช่อะไรมีแล้วไม่ตื่นเต้นเลยได้แต่สัตว์ประหลาดอะไรนี้ สัตว์ประหลาดสีเขียวกระจอกไป อยากเห็น อี สี่ เอ็กซ์ โอเคเดี๋ยวเรากดแบบไม่ต้องดูแบบฉากเมื่อกี้เลยเมื่อกี้ผมออกไปหน้าเมนูไงมันเลยต้องมาดูฉากไอ้ตึ้งตึงตึงตึงมา
ตึงตึงตึง
โอเคไป เฮ้ย ไปที เมื่อกี้สิบครั้งแล้วยี่สิบครั้งแล้วการนี้ สามสิบ สี่สิบ โอเค ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ มา ต่อไปเป็นสิบรอบสุดท้ายแล้วผมจะดูแบบตึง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 ไงมาลุ้นว่าการเปิดตัวของ อี สี่ เอ็กซ์ เนี่ย มันจะเท่ขนาดไหน <laughs> ถ้าเราสุ่มได้เนี่ย เออไป ผมว่ามาแน่นอน มาแน่นอนเลย อี สี่ เอ็กซ์ นะ ไททัส ไม่อยากได้แกต้องการ อี สี่ เอ็กซ์ เว้ย เบื่อแล้วไททัสเบื่อ โกโมแล่ อืมโกโมล่าลูกรักอีกแล้ว ไปได้ ได้มาก็ดีเดี๋ยวอัพอัพโกโมล่าให้โหดๆเอาไว้อัพจิ๊กซอว์เอาไว้อัพโกโมล่าให้มันโหดๆนะ อ่าดูไปเรื่อยๆเลย รอลุ้น ได้แล้วโอ้โหแต่ได้เป็นจิ๊กซอว์มาเอาไว้อัพไงอัพดาว มาแน่นอนอ่ะ นี่ไงล่ะอือหือ อี สี่ เอ็กซ์ ดู อย่างเท่ระดับ เอส อาร์ คือเอาง่ายๆตู้เนี่ยที่ผมสุ่มไปอ่ะ ต้องใช้ร้อยยี่สิบครั้งไงสี่ สี่สิบครั้งแรกนี่ได้ระดับ เอส เอส อาร์ เลยนะเป็น Ultraman เซตเดลต้าไลท์คอ ครั้งที่สองได้ อี สี่ เอ็กซ์ เป็นไง เอาง่ายๆคลิปนี้คือได้สองตัวเลยได้ตัวแรสองตัวเลย เออ ใช้ไปร้อยยี่สิบนะ อืม สี่สิบกับแปดสิบ นี่ได้มาเรียบร้อยไหน เก็บของก่อนแล้วกัน เอาจิ๊กซอว์ อืม ไออัพดาว นี่แน่ เรียบร้อยฮะ กดกลับไป อืม ดูหน้า อี สี่ เอ็กซ์ หน่อย เท่ากับว่าคุ้มอ่ะ ร้อยยี่สิบได้ นี่ได้เซตเดลต้าไลท์คอด้วย เลเวลหนึ่งเลยนะ ที่ได้มาเลยนะ เออ ระดับ เอ เอส อาร์ อืม มันก็ถือว่าสุดยอดนะ เซตอะ เซตล่างเนี่ย เอ เอส อาร์ ด้วย อืม ตีไวด้วยนะ ตีเป็นสายปกติแหละ แต่ก็ตีไวในระดับหนึ่ง ไหนอะ อี สี่ เอ็กซ์ เอ้ย เลยหรือเปล่าวะ มันน่าจะอยู่ใกล้กันไม่ใช่ นี่ไง อยู่ข้างหลัง โอ้ นี่ ชวบ อือหือ เบ่งสายฟ้าออกจากตัว X เอาใหม่ดิ เท่ว่ะ เหาะมาแบบนี้เลย แล้วก็โชว์ อีเบ่งกล้าม เบ่งกล้าม โชว์สายฟ้า เฮ้ย เอาดาบออกมาจากตรงไอ้นี่ ตรง เออ หน้า หน้าผากนะ เออ ตรงไอ้เนี่ยที่เป็นแหลมๆตรงหน้าผาก เฮ้ย อะไร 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 โอ้ย เบ่ง เบ่งอะไร เบ่งอะไร เมื่อกี้จับหูฟังเหมือน เหมือนกำลังฟังเพลงอยู่ ไหนเอาใหม่ดิ เอาดาบออกมา อึ๊บ อื้อหือ อีกท่าหนึ่ง อีกท่าหนึ่ง จับเบ้าฟังเพลง โย โย เออ เพลงมันสนุกไง <laughs> มันใส่เบ้าอ่ะ ชอบมาก เหมือนมันใส่หูฟังอ่ะ หูฟังกันใหญ่อ่ะ เออ อย่างเท่เลยดู ดูลวดลายหน่อยดิ ก็เหมือน X ร่างธรรมดาแหละ แต่ว่ามันจะมีลวดลายที่มันดูเท่กว่า เอาง่ายมันเท่อะ เออ มีหน้าตาคล้ายๆ ไหนไปดู X ร่างธรรมดาดิ มันแตกต่างกันมากขนาดไหน นี่นะ อันนี้ X ร่างธรรมดา เชื่อ อืม ก็ข้างหน้ามันจะทู่ๆแบบโค้งไปข้างหลังนะ สำหรับเขานะ มาดูร่างนี้มันจะมีแหลมๆอยู่ข้างหน้านะ เป็นยื่นๆออกมา เอาไว้ดึงมีดดาบออกมา นี่ ซึม โชว์ท่า โชว์ท่า ดึงดาบออกมา ฟรึบ นี่ เฮ้ย โคตรเท่ ใครสุ่มได้แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ เออ สุ่มได้แบบว่าใช้ไปกี่จิ๊กซอว์ เอ้ย ใช้ไปกี่แคปซูล ไม่ใช่กี่จิ๊กซอว์ ก็ปกติมันก็ใช้แปดสิบอยู่แล้วนะ อืม สำหรับตู้สุ่มนั้นน่ะ แล้วเราโชคดีคือใช้ไปร้อยยี่สิบ ครั้งแรกสี่สิบได้ อุลตร้าแมนเซตเดลต้าไลท์คอ <laughs> คือว่าโชคดีไปได้สองมามาสองตัวแรเลย นะเดี๋ยวเรามาเล่นเอ่อไอเยตินี้ให้ดูแล้วกันเพราะว่า ยังไม่ได้เล่นไอ อี ซี เอ็ก หรือว่า ตัวอื่นหรอกเพราะว่าเราแค่มาสุ่มให้ดูเฉยๆ เออ มันจะเสียเวลาเกินไปเฮ้ย พลังเยอะเกินเอาหมื่นหกพอ เดี๋ยวมาโชว์ไอ้ร่างเยติด้วยนะไอเยตินี่ก็เป็นกิจกรรมฟรีเพิ่งหมดไปไม่นานนี้นะเออมาลองดูว่าท่ามันโหดไหม ผมอัพให้มันไประดับหนึ่งแล้วแหละเอาไปกับพี่ออฟคาลิเบอร์แล้วกันออฟออริจิน มา ดูท่าของพี่เยติหน่อยดิ อุ้ยอือหือเบง เฮ้ย ท่าของพี่กอริลล่าเยติมา มีอะไรบ้างเฮ้ยมีท่าลูกบอลลูกบอลต่อยต่อยไปก่อนดูดิต่อยธรรมดาก่อนเออ กระโดดข่วนกระโดดข่วนทุบทุบ เออกระโดดทุบกระโดดทุบ กระโดดกระโดดทุบมาลูกบอลมั้งลูกบอล นี่โอ้โหนี่นี่นี่ไถไถลูกบอลไถไถเออ เออเอาแบบหิมะมาไถเป็นลูกบอลเออแล้วก็ชนศัตรู มีพ่นมีพ่นมีพ่นใส่ศัตรูด้วยแบบเดี๋ยวอย่าเพิ่งฆ่าหมด ไอ้ออฟออริจิน ให้เราปล่อยลูกบอลก่อน ปล่อยลูกบอลโชว์บ้างนี่ชนแม่มชนแม่มเป็นไง <laughs> เละ เฮ้ยท้าพ่นน้ำแข็ง อีโหนี่นี่แข็ง แข็งโป๊กเลยตาย เรียบร้อย เพิ่มท่าหน่อยเพิ่มท่าหน่อย ลูกบอลพิฆาตนี่นะ เฮ้ยเราขอเราขอ พ่นน้ำแข็งเจอดาบของออฟตามไป ไม่น่ารอดเรียบร้อย เอายังมีอีกโอ้โหยังไม่จบนี่หว่า เออมาสู้ต่อนึกว่าหมดแล้วไอเราก็ยืนมองยืนมองออฟ อืมลูกบอล พ่นน้ำแข็งหน่อย ยืนอึ้งอยู่ได้พ่นน้ำแข็งใส่แม่มทุบนี่แน่ทุบ ทุบทุบทุบเฮ้ยเดี๋ยวเราจัดการมันเองอ้าวไม่ทันแล้ว ออฟจัดการแล้ว <laughs> นี่พี่เยตินะบู นี่ เออ มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันแช่แช่แข็งศัตรูได้ชั่วคราวนะแบบแวบเดียวนะ เออเหมือนท่าของไอ้อะไรวะที่มันแช่แข็งศัตรูได้ไอ้ ท่าของเบลซ่าเออเบซ่าอุลตร้าแมนเบซ่าสามารถแช่แข็งศัตรูได้นะ เออแต่นั้นจะแช่แข็งนานกว่าตัวนี้นิดนึง ผมว่าต้องอัพมันไปให้มันแข็งแกร่งกว่านี้ไอเยติตัวเนี้ยมันอาจจะแช่แข็งได้นานกว่านี้ก็ได้คือ มันก็โอเคแต่มันเป็นสายสีเขียวนะเป็น ระดับสีเขียวมันคือมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ถ้าไม่ตายก็ไม่มีให้ดูนะแบบตบๆต่อยๆธรรมดา คือปล่อยได้แค่ท่าน้ำแข็งกับท่าลูกบอลธรรมดานะ อืมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการสุ่มแล้วก็ ที่ผมสุ่มให้ดูตอนแรกเอ้ยไม่ใช่ปลดล็อกให้ดูตอนแรกไอ้ Dark Trigger ด้วยเออดองไว้ตั้งนานคือไม่ได้ทำสักทีไง ดองไว้อยู่นั่น เออได้มาตั้งนานแล้วแต่ดองไว้อยู่ เดี๋ยวไปอัพพลังของพวกพี่แกให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ อี ซี เอ็ก ด้วย นี่ตัวนี้เลย เดี๋ยวไปอัพพลังให้โหดก่อน เดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบเดินต่อสู้กับศัตรูเอาแล้วกันสำหรับคลิปถัดไปแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับการสุ่มนะ เออแล้วก็กิจกรรมของ Nexus ด้วยนะ อืม เตรียมรับฟรีนะ น้องๆ ใครที่อยากได้ Ultraman Nexus คือมันก็เป็นสาย rare ผมนับว่าเป็นสาย rare ตัวหนึ่งเลยนะ เนี่ย Nexus กับไอ Ultraman อาร์คเนี่ย
Okay.
เพราะว่ามันไม่มีในตู้สุ่มธรรมดาไง คือถ้าใครพลาดกิจกรรมพวกนี้นี่คือ fail มากคือน่าเสียดายนะ เออ ถ้าใครไม่ได้รับมานี้ มันเป็นตัว rare ตัวหนึ่งเลยแหละ มีเฉพาะตอนกิจกรรมเท่านั้น ถ้าพลาดคือไม่ได้มาเล่นแน่นอน <laughs> ได้เล่นแต่ตัวแบบธรรมดา เออ ตัวที่มันมีในตู้สุ่มธรรมดานะ นี่คือมันเป็นตัวพิเศษ ถือว่าเป็นตัว rare ระดับหนึ่ง หาหาในตู้สุ่มไม่ได้ไง ต้องรับตามกิจกรรมหรือว่าเติมเอา อืม ก็อย่าพลาดกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกัน ไปละ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาวิ่งหน่อยเอามาวิ่งหน่อย อีซีเด็กอ่ะ หืม สักนิดสักนิด เออ โชว์ท่าหน่อย โชว์เขาหน่อยเนี่ย โชว์เพื่อนๆหน่อย เออ เป็นไง นายมีอาร์ค แต่เรา นาย นายน่าจะสายฟรีแหละ เนี่ย สีเขียวอ่ะ เป็นโล่สีเขียว เราก็สายฟรีแหละ แต่เราต้องเก็บจิ๊กซอว์ไง ไม่ใช่เก็บจิ๊กซอว์จิก เราต้องเก็บแคปซูลไง เออ เราไม่ใช่สายฟรีไง เราต้องทำกิจกรรมเก็บแคปซูลเยอะๆ กว่าจะได้มา มันก็ฟรีนั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องเติม แต่ต้องเล่นกิจกรรมบ่อยๆนะ กว่าจะได้แคปซูลทองมา โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกัน สำหรับการสุ่ม ไว้เจอกันคลิปต่อไป See you again บ๊ายบาย ไปดีกว่า อืม